หลักสูตร Super LBA รุ่นที่ สอง จัดการเรียนการสอน Module สอง ภายใต้หัวข้อ กฎหมายที่จำเป็นสำหรับขั้นตอนการประกอบธุรกิจ ณ ห้องประชุม ดร.ไสว สุทธิพิทักษ์อนุสรณ์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์สหธนรัตนภัยจิต ศาสตราจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดร.สัตยพล สัจเดชะ ทนายความและกรรมการผู้จัดการ บริษัทสัตยพลแลนด์แอนด์พาร์ทเนอร์จำกัด นายกฤษณะมิ่งทองคำ เลขาธิการสมาคมทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์พินิจทิพมณี ผู้อำนวยการบัณฑิตศึกษา สาขานิติศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และดร.ดาริกาลัทธพิพัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มาร่วมแบ่งปันความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การบรรยายเริ่มต้นด้วยกฎหมายการจัดตั้งบริษัท ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พระราชบัญญัติบริษัทมหาชน ที่เน้นถึงความเสียเปรียบของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ที่มักจะขาดเครื่องมือปกป้องสิทธิ และไม่สามารถฟ้องร้องได้หากถูกละเมิดโดยไม่สุจริต ทำให้การคุ้มครองสิทธิขาดความเท่าเทียมในทางปฏิบัติ แต่ปัจจุบันกฎหมายได้เปิดช่องให้ผู้ถือหุ้นส่วนน้อย สามารถฟ้องร้องได้เมื่อมีการดำเนินการที่ไม่สุจริตซึ่งถือเป็นพัฒนาการสำคัญในการคุ้มครองสิทธิอย่างเท่าเทียม และเป็นธรรมในบริบทการดำเนินธุรกิจสมัยใหม่ พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมการตั้งแต่เริ่มจัดตั้งบริษัท เช่นการเขียนข้อบังคับให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น เพื่อวางรากฐานการคุ้มครองสิทธิของผู้ถือหุ้นทุกฝ่าย การกำหนดมติพิเศษสำหรับการตัดสินใจในเรื่องสำคัญ และการใช้กลไกเสียงข้างมากพิเศษ เพื่อป้องกันผลกระทบจากการรวมเสียงของฝ่ายข้างมากส่วนการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ประเทศไทยยึดหลักยื่นก่อนมีสิทธิ์ดีกว่า คุ้มครองนาน สิบ ปี และต่ออายุได้ไม่จำกัด ซึ่งเครื่องหมายการค้าต้องมีลักษณะบ่งเฉพาะ ไม่ใช่คำทั่วไปหรือคำบรรยายสินค้า เว้นแต่จะพิสูจน์การใช้แพร่หลาย จนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ขณะที่ดร.ดาริกาในฐานะรุ่นพี่ Super LBA รุ่นที่หนึ่ง ได้แบ่งปันประสบการณ์และความท้าทายในการบริหารสถาบันการศึกษา และแนวโน้มการศึกษาในอนาคต โดยมุ่งเน้นไปที่โอกาสและความท้าทายของการศึกษาไทย ว่าแนวโน้มของโลกที่มุ่งสู่ Education สี่จุดศูนย์ ซึ่งเน้นการเรียนรู้แบบหลากหลายสาขาวิชา มีความยืดหยุ่น และการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อผลิตเถ้าแก่ หรือคนที่มีความรู้รอบด้านนอกจากนี้ยังได้มีการแลกเปลี่ยนถึงผลกระทบจาก เอ ไอ โดยคาดการณ์ว่าอีก หก ปีข้างหน้า เอ ไอ จะเก่งเป็นล้านเท่า การเปลี่ยนแปลงในระดับนี้ทำให้ระบบการศึกษาจำเป็นต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน โดยเน้นว่าผู้เรียนควรได้รับการส่งเสริมให้ใช้ เอ ไอ Tool อย่างมีวิจารณญาณ และเพื่อเตรียมความพร้อมสู่อนาคตที่ไม่แน่นอน แต่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสำหรับหลักสูตร Super LBA รุ่นที่สอง มีดร.สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างความสามารถแก่ผู้นำองค์กร ด้วยการบูรณาการความรู้ด้านกฎหมาย เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจยุคใหม่